บ้าบอลไทย
โคตรน่ากลัว รวม 6 ดาวยิงทีมชาติไทย หลังจู๊ดสุนทรัพย์เบลตอบรับเข้าร่วมทีมชาติไทยในยุคของแอนโทนีฮัดสัน กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เป้าบ้าบอลไทยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ขอความกรุณาช่วยกันกด Subscribe กดถูกใจเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกับพี่เป้านะครับ ข่าวดีสำหรับแฟนบอลช้างศึกจู๊ดสุนทรัพย์เบล หัวหอกดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอังกฤษ จากสโมสรกริมบี้ทาวน์ทีมดังในลีกทูอังกฤษ ตอบรับเรียบร้อยนะครับสำหรับร่วมทัพ ทีมชาติไทยลุยศึกฟีฟ่าเดย์ในช่วงพฤศจิกายนนี้ ซึ่งหลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยส่งหนังสือเรียกตัวอย่างเป็นทางการไปยังสโมสรกริมบี้ทาวน์และล่าสุดก็ได้รับข่าวดีนะครับเมื่อทางต้นสังกัดตอบรับและจู๊ดสุนทรัพย์เบลเองก็ยืนยันจะเดินทางมาร่วมทัพทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ถือเป็นการร่วมทัพช้างศึกนะครับทีมชาติไทยครั้งแรกสำหรับกองหน้าวัย 21 ปี ที่แฟนบอลรอคอยนะครับที่หลังจากมีข่าวมาเรื่อยๆสำหรับเจ้าตัวนะครับแต่ก็พลาดที่จะมาร่วมทัพทีมชาติไทยมาโดยตลอด ซึ่งในการมาของจู๊ดสุนทรัพย์เบลนะครับก็ถือเป็นการเพิ่มทางเลือกในแนวรุกให้กับทีมชาติไทยได้อย่างมาก เพราะเจ้าตัวมีจุดเด่นเรื่องความแข็งแกร่งความเร็ว และการจบสกอร์ในเขตโทษที่เฉียบขาด แม้จะเล่นอยู่ในลีกทูของอังกฤษนะครับแต่ก็ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ผลงานก็อย่างเท่าที่รู้ครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเมื่อผสมผสานกับแนวรุกที่เรามีอยู่แล้วนะครับอย่าง ศุภณัฏฐ์เหมือนตา ดาวรุ่งความเร็วสูงจากค่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุภชัยใจเด็ดนะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ FC นะครับแล้วก็ปรเมศ อาจวิไลนะครับจากเจลีกนะครับ รวมถึงรุ่นพี่อย่างธีรศิลป์แดงดานะครับที่สามารถเป็นผู้นำในสนามได้อย่างดีนะครับซึ่งในปีนี้ก็สามารถทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมกับต้นสังกัดอย่าง True Bangkok United นะครับก็เรียกได้ว่านะครับครั้งนี้ทีมชาติไทยจะมีอาวุธครบมือในแนวรุกทั้งหลากหลายและน่ากลัวขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอน ซึ่งสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับช้างศึกจะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องพบกับ ทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 13 พฤศจิกายน ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับซึ่งจะเป็นโอกาสให้แฟนบอลได้เห็นการประเดิมสนามของจู๊ดสุนทรัพย์เบลในบ้านด้วยนะครับและหลังจากนั้นในวันที่ 18 พฤศจิกายนทีมชาติไทยจะออกเดินทางไปเยือนศรีลังกาในเกมแข่งขันการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกในนัดที่ 5 โดย 2 แมตช์นี้นะครับถือเป็นเกมสำคัญที่อาจชี้อนาคตของทีมชาติไทยในรอบคัดเลือกนะครับและเป็นโอกาสพิสูจน์ตัวเองของกองหน้ารุ่นใหม่อย่างจู๊ดสุนทรัพย์เบลอีกด้วยนะครับซึ่งการมาของจู๊ดสุนทรัพย์เบลไม่ได้แค่เพียงเพิ่มสีสันแต่ยังแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับในยุคใหม่ของทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของแอนโทนี ฮัดสันกุนซือใหม่ของทีมชาติไทย ที่จะเปิดโอกาสให้แข้งลูกครึ่งและนักเตะที่ค้าแข้งต่างประเทศได้เข้ามาเสริมทีม ถ้าจู๊ดสุนทรัพย์เบลสามารถปรับตัวกับสไตล์การเล่นของเพื่อนร่วมทีมและเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองได้มาอย่างรวดเร็วนะครับทีมชาติไทยจะมีกองหน้าที่ครบเครื่องทั้งร่างกายความเร็วและเทคนิคแบบยุโรปนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราขาดมานานนะครับ และแน่นอนการได้ร่วมเล่นกับรุ่นพี่อย่างธีรศิลป์หรือสุภชัยจะช่วยให้เจ้าตัวเรียนรู้และพัฒนาได้เร็วขึ้นซึ่งแฟนบอลทีมชาติไทยนะครับจึงมีสิทธิ์หวังว่าช้างศึกยุคใหม่นะครับอาจจะอันตรายกว่าที่เคยเป็นมาแล้วแฟนบอลจะคิดเห็นกันอย่างไรกับการมาของจู๊ดสุนทรัพย์เบลนะครับเขาคือคำตอบในแดนหน้าของทีมชาติไทยยุคใหม่หรือไม่สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับในใต้คลิปเพื่อแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันนะครับ
ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย